พี่น้องผมเอาทางขึ้นภูลังกามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับนี่ครับทางขึ้นภูลังกาสมัยก่อนเนี่ยเป็นทางลูกรังเลยครับมองเนี่ย บ่ทันได้เทปูนแล้วก็บ่ได้ขึ้นทางนี้พร้อมครับนี่ครับผมมาพี่น้องเบิ่งตรงนี้แต่ก่อนน้ำหนาฝนนี่โอ้เห็ดละโงกออกหลายขนาดนะครับเอามาพี่น้องเบิ่งน้ำกันเนาะครับ เส้นนี้คือเส้นน้ำตกตาดวิมานทิพย์เลยครับเพิ่นบังคับให้ขึ้นทางนี้เบิดนี่ผมเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งผู้ใดเคยติดตามคลิปก็สิเห็นของผมเคยลง ไอ้ไอ้ถ้ำนาคาภูลังกาถ้ำนาคีให้พี่น้องเบิ่งเบิดแล้วนะครับไอ้พี่น้องเบิ่งน้ำกันสวยๆงามๆนะครับ ครับสวยงามบ่ครับ ไอ้พี่น้องเบิ่งนะครับอันนี้ก็คือลานพญานาคหน้าทางขึ้นถ้ำนาคาเลยครับภูลังกา นี่ครับ เป็นวัดที่ตียังดอกผมลืมซื้อแล้วนะครับนะครับให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันเนี่ยครับผมจะย่างอ้อมให้เบิ่งสวยๆงามๆนะครับ อ่าที่ผมว่าปลาเห็ดนี่ครับแต่ก่อนมันจะมีเห็ดละโงกเต็มอยู่นี่ครับ อันนี้เพิ่นพัฒนาเพิ่นไม่เห็ด อันนี้ ให้พี่น้อง ไป สักการะนะครับให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันสวยๆงามๆครับ ครับชมบรรยากาศไปกับผม ผู้ใด เคยมาแล้วก็แล้วไปผู้ใดดันบ่ทันเคยมาก็เอาบรรยากาศจากผมนี่แหละครับมาให้พี่น้องเบิ่ง ได้เบิ่งท่องเที่ยวไปน้ำกันนะครับเนาะเนี่ยครับผมไปมาหลายหม่องแล้วหลายๆที่ผมก็มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับสวยงามผู้ใด ศรัทธากะมา ปูซ่ามาอย่างเด้อครับมาไหว้คู่ไหว้อย่างไหวให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อครับ